ผมขับรถมาแล้วก็เห็นป้ายวัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเลี้ยวเข้าไปชมนะครับ นี่ครับวัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับวัดท่องเที่ยวเชิงศาสนาและ วัฒนธรรมนะครับเห็นมีป้ายติดไว้นะครับ วัดพระธาตุสุพรรณหงส์ตั้งอยู่ที่บ้านหว้าน ตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับทางเข้าหมู่บ้าน หรือว่าทางเข้าวัดก็เป็นทุ่งนานะครับก็สวยงามนะครับ บ้านหว้านวัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ นี่ครับก็ถึงแล้วนะครับ วัดพระธาตุสุพรรณหงส์บ้านหว้านตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเลี้ยวรถเข้าไปชมบริเวณวัดนะครับ นี่นะครับก็คือ บริเวณของวัดพระธาตุสุพรรณหงส์อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เป็นวัดที่สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูที่อื่นกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะพาขี่รถ ลัดเลาะไปตามทุ่งนานะครับไปดูบรรยากาศข้าวเขียวขจีสวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือบ้านหัวนานะครับคุณผู้ชมครับซึ่งอยู่ติดกับบ้าน บ้านหัวนานี่อยู่ติดกับบ้าน บ้านหว้านนั่นเองนะครับบ้านที่มีวัดพระธาตุสุพรรณหงส์นะครับ นี่คือบ้านหัวนานะครับ บ้านหัวนาตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเช่นกันนะครับ วัดสว่างข้าวดอนะครับ วัดวัดบ้านข้าวดอนั่นเองนะครับมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับซึ่งก็ สวยงามนะครับเดี๋ยวจะพาแวะไปดูนะครับ นี่นะครับมี พระพุทธรูปองค์ใหญ่แล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับวัดสว่าง วัดสว่างอารมณ์นะครับข้าวดอ บ้านข้าวดอตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูที่อื่นๆกันนะครับ ไปดูบ้านข้าวดอนะครับ นี่คือบ้านข้าวดอตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ วัดหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อันนี้คือวัดหนองคำนะครับ ก็ถึง ห้วยแล้วนะครับ ก็มาถึงบ้านโนนนะครับ บ้านโนนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ